เป๋าแดงใช่ไหม
น่าจะคุยของอยู่
ไม่ไม่
มึงเล่นไหนเหรอที่แถวนี้มันไม่มีกระจก
ตายหนึ่ง
หลังหลังเวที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 
วิ่งกลับไปแล้วเป่าใหญ่
เส้นอะไรเส้นอะไร เอส วี ดี คนคนคนจริงครับ เอส วี ดี
ไม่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 
เอ็มหนึ่งหนึ่งจริงๆน่าจะมึงหนึ่ง
อยู่ซัดอยู่ซัดเฮียอยู่ซัดอยู่ซัดเป็น
ผมเห็นศพอยู่
ตาย
ไม่จะ นะ เฮ้ย เออสวยเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ตาย
หัววิ่งหัว
ตบด้วยระเบิดอ่ะ
หัวโยก <laughs> ทำ กระถาเพลิงโอลิมปัสอะ
ไอ้เหี้ย
มันไม่ยิง
กูกินกะติเออ
โอ้ย
ธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยหัวกู
เหนื่อยว่ะมีเพื่อนงี้
โอ้ย
ตายหนึ่ง
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
รองเท้าตัวเอง
กูโดนลุมเซิร์งคนเดียวไอ้
จริงๆทำอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้มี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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้วนะพี่ ผมรอบดันมาอยู่
ผมไปไม่ได้แล้วว่ะมันจะปิดละ
มาแล้วมาแล้วเซตหกพีเซตหก หมวกดำหมวกดำ เซตหกเซตหก กูยิงไม่ทันหรอกเมื่อกี้ timing ตอนวิ่งออกพอดี timing ตอนอุ้ยมา
โดนโดน
พี่พี่พี่ ด้านในลึกด้านในลึก
ตายหมดตายหมดตายหมด
ไอพี่ดึงหน่อย
ถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมา
Ginko Ginko ดึงบอสหน่อย
อย่าไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะ โอ้ยหน่อยมันจะซับกูโอ้ยเหี้ย
กูว่ามึงไม่ใช่
เฮ้ย อะไรวะ
มือสไนวัดกัน
ทำไมมันเอ๋อจังเลย อีกคนหนึ่งเขายังน่าจะเพิ่งเล่นใช่ไหมเพื่อน เออไอ้เหี้ยจ๋าชอบวิ่งไปตายแล้วก็โทษกูว่าทำไมกูไม่ตาม
นี่แหละเอาเขาเป็นลูกมนุษย์นี่แหละเขาจะได้บ่นเหมือนเดิม
ไหวเฮ้ย นี่ไอ้ก็เราต้องมีความต้านทานไว้กูเล่นกับจ่าบ่อยกูกูกูมีภูมิคุ้มกันแล้ว
เอสเจสุนแดงนี่มันยิงตัวเป็นเดียวล้มใช่ไหม
ถ้าเกิดผมเล่นกับ
ถ้า
ท็อปสาม
ว่าเม็ดเดียวล้มอ่ะถ้าเป็นแต่ถ้าเซตหกนี่สองนัดแล้วก็ถ้าเป็นก่อรังผึ้งก็สองนัด
อืม เล่นกับจ่านี่ผมเป็นคนคุมอ่ะ
คุณชอบแบบเชื่อฟังหรือคุณแบบ
อืมผมชอบแบบเชื่อฟังมากกว่า <laughs>
คุณชอบแบบคุมเกม อ๋อคุณไม่ชอบแบบคุมเกมเหรอ คนนึง ขอ ขอทีมคนนึงไปแยกเล่นสองสองแยกเล่นสองสอง ขอเบาหน่อย
อยู่ที่ใคร
ไม่ใช่ของผมนะไม่มีไม่มี
วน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  วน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 
สไนเปล่าเจ๊ดิ
อุ้ยหลังมา เพื่อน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 หลัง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 ทางฟ้าหลังทางฟ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบนบน ผมผมยิงตรงนั้นตะเออล้มแล้วผมยิงตรงนั้นล้มแล้ว
กิงกิงมาเร็วกิงมาเร็วกิงมาเร็วโอ้
ผมไปเล่นผมนี่ก่อนอ้าวตายก่อนแล้วเหรอ
อะไรอะ มันเข้าไปในห้องอีดิทมัน
นั่นอะไรอ่ะใช่หัว
แต่ว่ายิงยิงยิงตายหรือยิงล้มวะเนี่ย
โอ้ย เพื่อนสไนสไน
นั่นแหละนั่นแหละมันนั่นมัน
ออกสไนไปดูได้ไหมด้านหน้าที่ที่กิงเปิดไฟฉายไว้นั่นน่ะหัวมันโผล่อยู่
ไฟฉายเนี่ยส่องไปไหนเนี่ยคือผมไม่เห็นไฟฉายอะ
นั่นน่ะก็นั่นน่ะมันตัวมันอยู่ตรงอ๋อที่สองเจ็ดห้า ด้านหน้าเพื่อนเห็นไหมมันขยับอยู่อะข้างบนอะข้างบนอะ
ไอ้ควาย
สวย
เหี้ยแม่งโผล่มาโง่ๆเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเอ้ยล้มหนึ่ง ข้างบนไม่มีใช่ไหมแล้วอะ
อืม
แต่
อันนี้แหละเจอละ
อ่ะเราแอบอยู่เนี่ย
อืม
อุ้ยเหี้ยหลัง
หลังหลัง
จากไหนวะ ไอ้เหี้ยผมไม่ทันได้เล่นเลย
อืมวันและเสียงข้างบน
เดี๋ยว
ผมอะดูอยู่นะผมได้ยินเสียงอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าข้างบนหรือข้างล่าง มีตัวมีตัวมีตัว ห้องนี้ ข้างในข้างใน
ไอ้โถมไปก็ได้นะ
ไอ้ชาติหมา ไอ้จัดชิบโพงตายหาไอ้ชาติหมาอีดอกทอง
เอเลี่ยนหนู มีตรงนั้นมีอีกนะ หมวกใหม่ซะด้วยมือหนึ่ง เฮ้ยคนคนอย่านะอย่านะคนนะ ไปบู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 โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้วส่องได้ส่องได้สไนส่องได้
ตรงไหนอะ สิบสี่เมตรนะใกล้ๆอาจจะเป็นตัวบอทด้านล่าง
มากินกับผมไหม
ไปหนึ่ง
มองไม่เห็น
ผมทำสุกี้
โอ้ยกินครับพี่
ถูกไหมได้
โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ย
ตายปะไม่มีอะไรที่ยิงอ่ะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอ่ออ่าเซตสี่เซตสี่อุซัต
หาอะไรนะ
เซต
ยูซัดอีกแล้วเหรอ ยูซัดอีกแล้วเหรอ
นั่งเสกของอยู่
พี่คิดว่ายูซัดไหมล่ะเสียงเมื่อกี้นะ
ไม่เก็บเพื่อนยิงไง
เอออยู่ซัดจริง ไอสัตว์ขวาน
ใช่มีหน้ากาก
มีกล้ากาบ
ข้างหน้ามี
จะบอกนะเอฟเอฟมันได้อีกอ่ะมีตรงกลาง
ตายหนึ่ง
ใช่
เป็นหก
มีคนต่อไปมีคนต่อไปมีคนต่อไป
เออ
บันไดกลางบันไดกลางสองตัวระวังบนหัว บอทหรือคนไม่รู้อ่ะมันก็ แต่มันเดินเหมือนคนเลยวะ
บันไดกลางก่อน
ตายปะ
หนีไปแล้วหนีแล้วขึ้นบน
ยาใหญ่คู่กับของใหญ่
ตายหนึ่งละ
สวย
โอ้ยเหี้ย บอทเต็มเลย คนหายมีแต่หนูแน่เลยเงียบขนาดเนี้ย
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเร็วขึ้นขึ้นมาเลยบนขึ้นมาเลย หนูไม่ได้หนู
ตรงนี้นี่หนู ตาย เดี๋ยวตายนะไม่มีทางขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเวทีมาป่ะอีกตัวนึงป่ะ
ตายหมดแล้ว
ขอปอดปอด ไม่ทำผมนะทำไม
เพื่อนขอเพียนหน่อย
I'm gonna be failed! I'm okay!